ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง โดยกองพันทหารสื่อสารที่ ยี่สิบสาม กองทัพภาคที่ สาม เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เริ่มดำเนินการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามคำสั่งกองทัพภาคที่ สาม ที่ แปดศูนย์ศูนย์ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันดำเนินการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ไก่พื้นเมืองจำนวน สอง สายพันธุ์ได้แก่ หนึ่ง ไก่พันธุ์เหลืองหางขาว สอง ไก่พันธุ์เทาทอง โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ข้อมูลและวิธีการเพาะเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ให้กับกำลังพลนายทหาร นายสิบ กำลังพลพลทหาร ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน สอง เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ลูกไก่เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนนำไปเพาะเลี้ยง ไว้สำหรับการบริโภคเพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือน โดยมีพื้นที่ดำเนินโครงการดังนี้ พื้นที่เพาะเลี้ยงไก่แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง พื้นที่เลี้ยงแบบปิด สอง พื้นที่เลี้ยงแบบเปิด พื้นที่เลี้ยงแบบปิดแบ่งออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ หนึ่ง ห้องเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สอง ห้องอนุบาลไก่เล็ก สาม ห้องกกไฟ และ สี่ ห้องฟักไข่ พื้นที่เลี้ยงแบบเปิดมีจำนวนหนึ่งเล้า ขนาดสองงาน ด้านสถานภาพกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในศูนย์มีดังนี้ นายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวนหนึ่งนาย นายทหารชั้นประทวนจำนวนสามนาย พลทหารจำนวนสี่นาย ด้านสถานภาพไก่พันธุ์พื้นเมืองภายในศูนย์ปัจจุบันมีดังนี้ ไก่พันธุ์เหลืองหางขาวจำนวน สามร้อยห้าสิบหก ตัว แบ่งเป็นไก่พ่อพันธุ์จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ไก่แม่พันธุ์จำนวน ห้าสิบสี่ ตัว ไก่รุ่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ลูกไก่จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว ลูกไก่อยู่ในห้องกกไฟจำนวน เก้าสิบ ตัว ไก่พันธุ์เทาทองจำนวน สี่สิบสอง ตัว แบ่งเป็นไก่พ่อพันธุ์จำนวน สาม ตัว ไก่แม่พันธุ์จำนวน สิบ ตัว ไก่รุ่นจำนวน สิบเอ็ด ตัว ลูกไก่จำนวน สิบแปด ตัว ด้านการเพาะเลี้ยงและการขยายพันธุ์ไก่พันธุ์พื้นเมือง ตั้งแต่เริ่มจัดตั้งศูนย์จนถึงปัจจุบัน สามารถผลิตลูกไก่ได้จำนวน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ด้านการพระราชทานพันธุ์ไก่ที่ผ่านมา ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ได้ผลิตลูกไก่ทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานให้กับกำลังพลและประชาชนไปแล้ว จำนวน สองพันสี่ร้อยสี่ ตัว และได้แจกจ่ายให้กับหน่วยงานราชการจำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ตัว ด้านการเข้าศึกษาดูงานที่ผ่านมามีจำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง รวม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คน ศูนย์ผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง โดยกองพันทหารสื่อสารที่ ยี่สิบสาม กองทัพภาคที่ สาม ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ